มาชมท้องนา สวนและท้องนา ไร่ผสมผสาน กันครับนะครับ ธรรมชาติยามเย็น ที่ตะวันใกล้จะตกดิน มากับหนูน้อย อมลูกอมยิ้ม ว่าไงคะ วัน
นัด
วัน
โบนัส
วันนัทค่ะ
โบนัสค่ะ
มาทำอะไรคะ
โบนัสค่ะ
มาเที่ยวค่ะ
มาเที่ยวค่ะ
ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายค่ะ
ยามเย็นๆค่ะ
ยามเย็นๆค่ะ
<laughs> น้ำจิ้มจะไหล <laughs> น้ำจิ้มจะไหลแล้วคะ อร่อยไหมคะ
อะไรค่ะ
อากาศดีจังเลย นะ กำสวน และท้องนาผสมผสาน ที่เขตเมือง ก็ยังมีที่เล็กๆเขาเก็บเกี่ยวหมดแล้ว ปลูกข้าว ข้าวไร่ครับ เขาเก็บเกี่ยวหมดแล้ว
อืมสู้กันสิ